สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำแท่นตัดสบู่จากเศษไม้เหลือใช้ของเรา โอ้โหคลาสสิกมากๆเลย <laughs> เอาไม้เข้ามาทำเป็นแท่นตัดสบู่ไอ้ กระป๋องแป้งกันเป็นกระป๋องแป้งที่จะเอามาเป็นบล็อกทำสบู่เพราะฉะนั้นสบู่ก็จะออกจากบล็อกมาก็ต้องทำบล็อกแท่นตัดสบู่ให้มันเข้ากับบล็อกก็ต้องเอามาวัดให้มันได้ขนาด ก่อนอื่นก็ต้องทำไม้ชิ้นนี้ให้มันตรงก่อนโอ้โห สุดๆเลยเบี้ยวมากๆเลยท่านเลย ตัดเสร็จอ้าวมาเทียบประกอบดู เล็กไปนี่หว่า ต้องไปหาไม้เก่ามาทำใหม่เลยสิครับเจ้านาย หลังจากทำเสร็จเรียบร้อย ยังไม่ทันใช้ก็เก่าทันที ดูคลาสสิก <laughs> เดี๋ยวเราจะเอาไปทำสีกัน ดูสภาพกันก่อน เมื่อทาสีเสร็จแล้วก็พร้อมแล้วสำหรับงานตัด อันนี้เป็นไม้ที่ขันเอาไว้ ระหว่างช่องว่างตรงนี้ก็คือ 1 นิ้ว เรากะไว้ว่าสบู่เราจะหนา 1 นิ้ว แต่ถ้าขันตะบูเกลียวออกแล้วหมุนกลับ มันจะกลายเป็น 6 หุนนะ แล้วแต่ชอบเลยหนาหรือบาง อันนี้พอแล้วพร้อมแล้วสำหรับงานตัดก็เอาบล็อกใส่ปั๊บ เราก็สามารถหั่นได้เลย พาเดินชมรอบๆตัวมันหน่อยหลังจากทำสีเสร็จ ทำสีเสร็จยิ่งเก่ากว่าเดิมว่าดำปิ๊ดปีเลย <laughs> ประมาณนี้แหละสำหรับบล็อกหรือแท่นตัดสบู่ของเรา